โอเคจ้า มื้อคืนนี่มื้อเช้านี่ตาเช้าๆดึกๆเพนี่ก็เห่าอยู่จ้าบัดนี้นี่พ่อใหญ่ก็เลยสิเช็กอีกว่างูยังอยู่นี่บ่เพราะว่าโทรหาอันนั้นเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าสิมาจับประมาณเที่ยงว่าซั่นว่าจ้าซับจับไปสวนสัตว์จ้า อันนี้
It's thirteen degrees.
เออ
Snake's still asleep because it hasn't warmed up.
อืมพ่อใหญ่ว่านั่นนั่นประมาณสิบเดี๋ยวนี้สิบสามองศา งูยังนอนอยู่
We're going on a snake test.
ไอ้ งูสิบ่ไปไสแต่ว่าเดี๋ยวสิสั่งการให้เพนี่ไปเบิ่งดูว่างูงู ยังอยู่หั้นบ่
Penny doesn't know what snake means, so we're going to test to see if it's there because the village people are coming. Y M C A's coming at uh, twelve o'clock. Penny? Where is it? Where is it? Rats. Where is it? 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 Go on. Is it there?
มื้อเช้าก็เห่าแต่เช้าอยู่จ้ะ ให้เพนี่เช็กเบิ่งว่ายังอยู่หั้นบ่
Rats.
แต่ว่านางบ่ไปใกล้ดอกนางนางสิสิสินี่เบิ่งแล้วแต่ว่าเพราะว่านางมีตัวเดียว นางแค่เช็กเบิ่งซื่อๆมื้อเช้านี่ก็เห่าแต่เช้าจ้ะ อยู่หั้นบ่ล่ะ หึ เห็นนี่
Look at that. Yep, that's where it is.
ยังอยู่อยู่จ้ะ
Rats.
ยังอยู่หันอยู่
Well, at least we know when the village people get here.
อือฮึอือฮึ
You can move on to the next concert because we know where it is.
อือฮึ อือฮึ เพราะว่าตอนเขาเจ้าสิมาจับอะมาลูกมาออกมาบัดนี้มา
Come on, away. Penny, away.
เพนี่มาลูกมาออกมา
Away, come on.
มาลูกมา Good girl อืมเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก
Good girl, aren't you? Good girl, yeah.
อุ่นใจ ค่ะแป๋วสิออกมาสวนจั่งซี้แป๋วก็เอิ้นหานางยามหดสวนหดหยังให้นางอั่นเพราะว่าหมาน่ะส่วนมากน่ะหมาสิได้กลิ่นเนาะจ้ะเนาะว่ามีงูมีหยังบ่น่ะจ้ะนางสิย่างสิเลาะแล้วทีนี้แป๋วก็หดสวนเพราะว่าเราอยู่เนี่ยเราอยู่แบบนี้อะเราก็ต้องเอ่ออันนี้ตลอด
Good girl, aren't you?
เพราะว่าบ่รู้ว่างูสิอยู่ไสประมาณน่ะจ้ะเออเราก็อุ่นใจเนาะโอเคจ้าคันเขาเจ้ามาจับเดี๋ยวแป๋วก็สิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อ
Come on, she's got on one.
เล่นยามมื้อเช้าจ้ะตลอด
Where is it? Where is it? Right. Where is it? Come on. Where is it? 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 In there somewhere. The village Have turned up.
เพนนี่
There was only four, there's six. Where is it?
You get stick, honey.
I'm not going in there. I'm not going in there.
Penny.
The, re- the problem, Penny's problem is we do now have six strangers
Uh-huh.
walking round.
Penny, where Rush? Rush. Where is he, darling? Come on. Come on. มื้อเช้ามันก็มื้อเช้ามื้อเช้ามันก็อัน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 ไปเฮาอยู่นี่จ้า Come on, Penny. Get in.
She won't go in while all these are there. Come on, do your job. No, in front of me. Where is it?
อยู่นี่จ้าบ่ จ้า
Exactly where she is now is where it is.
มื้อ เช้ามันก็มื้อเช้ามันก็เห่า
It's in there.
มันตัวมันตัวใหญ่
You know it's in there because she's not even moving away now.
มันตัวใหญ่คัก อีหยังเนี่ย อันเพิ่นส่งรูปให้เบิ่งบ่นี่ล่ะมันออกมันออกมานี่แล้วมันเลื้อยกลับคืนยายน้อยว่าจับมันจับมันไว้ก่อนจับมันไว้จั่งใด <laughs> น่ะนั่นล่ะ
Penny,
เพนนี่เอาเอาเวลูกเพนนี่เพน
baby, away.
นี่เอาเวเอา
Penny, away. Hey.
เพนนี่มาลูกมา
Away. Penny. That's it, that's where it is. Have you seen it?
เพนนี่มาลูกมาออกมาเร็ว
Away!
เพนนี่ออกมาเร็ว
I've given me stick away.
ให้มันดันดมหาแล้วมันเพนนี่เพนนี่ออกมาลูก
Hey! Away! Penny!
เพนนี่เพนนี่ no darling I'm out. เพนนี่
Away!
come out. ย่ามันเกลียดงู
That's where it is.
เพนนี่ไปแล้วจ้านั่นมันไปแล้วมันไปทางนั้นแล้ว
Penny! Yes!
เพนนี่คันซุ่มนั่นออกมา
That's where it is. Away!
เฮ้ย
She's got a sense of it now. She doesn't even, she's not even listening.
มีคันเข้าไปในหันตายในแล้วหมาสิบสามตัวอยู่ข้างใน
Four, four meters long.
รอด Honey, come in to see, have a look. They go, they see, they go inside the house. ตอนนี้ย่านมันเข้ามาในเฮียนจ้า พอมันเข้ามาใน
We have a land drain.
เข้ามาในหูพ่อใหญ่ก็เลยเปิดน้ำใส่ให้มันออก ไป
We have a land drain, but do you think it's in the land drain?
อ่าฮะ
I can actually hear it.
อ่าฮะ อ่าฮะโอเค I'm go out to see.
Yeah, it ain't coming in here, because if it does, it ain't getting out.
โอเค โอเค มัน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 เข้ามันเข้าไปหันอยู่แต่ว่ามันดันเข้าไปข้างในบ่ได้มันเป็นท่อมันมัน
Away. Away. You've done your job. Away. Away. You've done your job. Thank you.
มีแต่ไม้จ้ะอยู่หั่นหญ้าคลุมไม้ไว้ <laughs> แต่ว่าบ่มีดอกอยู่นี่คันมีไอ้ อั่น
Have you told them it's about four?
Penny house ล่ะ
Have you told them it's about four meters long?
อือฮึ Yeah, they see picture as well.
Have you seen it?
Yeah, they see picture.
No, have they seen it now?
Yeah, they see that they go in there.
นี่นี่มันจะอยู่ในนี่
เห็นแล้ว โอ้ย
What?
You see it now. อยู่ข้างท่อ
ขึ้นไปทางนั่งนี่
Honey, honey, come here. Come here, hold my camera. I go get my power bank. My battery low. Hold that. They see the hat. They see the the where they understand.
Ask him, does he want to do video?
แป๊วเสียมเนี่ยแป๊ว
นี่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 เสียม
Cup.
จบเอาเอา
Honey, when you come down, bring that big knife on the stick, yeah?
หน้าโบด
Right, I'm turning it off because we need tools. Ta-ra. Away.
หัวพี่หัวอยู่พี่ เห็นหัวเราจ้ะ
Translate, translate.
ฮะ I see the hat now. You see the hat hat gonna come. Ah, uh, you high, honey. You tall. Put the camera, honey.
What?
Hold the camera.
Hang on, hang on.
Hold the camera.
What for? I could,
You tall.
you're not going to see anything anymore. You need to.
Huh?
You're not going to see any more.
Honey,
What? Honey,
hold the camera.
there you go there. You don't need to be tall.
All right.
See?
Okay. Okay.
ดัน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 เร็ว
<laughs> โตใหญ่คัก
I see everyone's come prepared.
มาว่ะครับ
Come on.
<laughs> เออหัวแล้วหัวออกมาแล้วจ้ะ
What, what, what's, what's the emergency number?
เออ
nine one nine.
เออหนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> มันว่าสิออกมาเลยได้ว่าหันหัวเห็นหัวออกมาแล้วได้ว่าหันลูบเข้าไปอีกเด้
ได้ตรงเนี้ย เจ้าดึงมาก่อนใช่อีก ออกมาไปดูดิ มาหัวมันโผล่มาเดี๋ยวมัน
มันมันมันเข้าอีกเหรอว่าหัน
ซื้อไปเขาได้ปะ
โอ้นั่นนั่นมันสิออกมาอีกแล้วจ้าหัวน่ะ
อืมคนใหม่
ขอนไม้จ้า นั่นนั่นก็สิออกมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังกำลังออกมาแล้ว
คนข้างนอก
เออมันเห็นคนนั่นล่ะคิดว่า
นี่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 
จับได้ยังมือเปล่าเลยร่วม
ไอ้เสียมาจับมันหอยเห็นตัวอยู่เบิ่งตัวอยู่นี่ มันจับทั้งตัวไม่ให้เอ็ดข้อง
บ่จ้าเห็นเที่ยวเที่ยวอันนี้อยู่หัวเที่ยวเห็นหัวอยู่
Does you want me to turn the water off now?
อันปิดน้ำป่ะจ้าโอเคโอเค go turn the water off my love.
Do you want me to put the water over the wall?
No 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 they gonna getting soon. Ah, they coming now. Just go turn off the water. You gonna can you gonna miss this. Quick. โอ้นั่นน่ะเห็นบ่น่ะหัวพ่อพ่อพ่ออยู่นั่นสิออกมาบ่ออกมาเนี่ย
ใหญ่คนเออออกมาแล้ว
ออกมาแล้วโอ้ยหมุนบ่เข้าบ่วงหมุนไปทางอื่นอวยไปทางอื่นมันอวยไปทางอื่นแม่จ้า
บ่เขาบ่เขาบ่วงซ้ำ เออเออเออนั่นนั่นไปทำแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วอ่าได้แล้ว
กินเลยโอ้ยบ่เขาบ่วง
ว้าย มาเข้าบ่วงอ้าวแล้ว
ทางจานเจ้าเงี้ยทั้งเอาไหมเงี้ย
แล้วเขาอยู่ไกลๆด้วยจ้ะ Come on quickly. You gonna miss. Come on. India get him before. My arm killing me. You have to hold the camera.
Well, I've got to do my video.
Oh, okay. รุ่นจ้ารุ่น
Sorry.
The village people are here, outside the house, catching a
เออ
python because they're protected.
ดึงได้แล้วจ้า โอ้
Have they got it?
ยเดี๋ยว
ดึงแห้งๆดึงแห้ง
ตัวใหญ่อะ
They've got it. Might run out of video.
ๆดึงแห้งๆ
ตัวอยู่นี่ก็น่ากินเดียวตัวใหญ่
Have to do another one.
ออกยาก แล้ว
Oh, I didn't put my glasses on.
มันคล่อง ตัวรัก
Keep on doing. Right, I'm gonna stop, turn it round so you can see.
เออ
Ta-ra.
ดึงไปเลย
Yeah, oh, I see you. <laughs> Not see snake.
Right, I've got it.
ดึงล็อกล็อกล็อก
โอ้
เดี๋ยวจะเบา
ถ่ายวิดีโออยู่เด้อแป๊บถ่าย screenshot ส่งให้จ้า โอ้ เพนนี่ away ลูก honey tell her away because I don't want she to go bite.
สอบที่ไหนสอบมั้ง
เห็นเลยจ้ะถ้าเบิ่งดูจ้ะว่าตัวใหญ่ส่ำใดเมื่อวานก็เหลียวเห็นเนาะว่าตัวใหญ่คักปานใดเพนนี่ move out darling. เพนนี่ no เพนนี่
มันสิกัดเราดับดับ
ย่านมันกัด
มันจะหูจักขันหมากิ้งสิ
มันสิหาอันเฮาตั้งเมื่อวานนี่แล้วแป๊วก็บ่รู้ว่ามันเฮาหยัง
เหม็นเหนียวหน่อย
ใหญ่คักบ่จ้ะ
มาเลยแม่สอบดิ
ไปดูเอาหน้าไม่เล็กนั้นจะเดียวมันกว่าไหมกว่าลงใส่สอบไหม
เพนนี่
Look at the village people here.
เฮ้จ้ะสาวเพนนี่นี่แหละเป็นคนเจอค่ะใหญ่คักบ่จ้ะวางได <laughs> ตัวใหญ่ติฮะ
ไปจำหางมันหิว
เตี้ย
เหนียวแล้ว
โอ้ว้าย honey you block my camera.
Only bird. You can got legs, haven't you? Here you go, we can sleep well tonight.
จับเอา หัวมัน จับคอเลย
Come on, come.
อ่ามัน
การรุดว่ะ
บ่ <laughs> เอาออกอันนี้
กินแห้งเนาะ
very big.
It is really big, yeah.
อือฮึ
หิวยังไงเหม็น
โอเคจ้า
ตัวเด้อคือตัวแม่คือว่าฝ่ายตีเพิ่นกันเอาไว้อยาวะ
ขอบคุณทีมงานค่ะ
Release it.
มื้อคืนมันเห่าเบิดคืนเลยมื้อคืนเนี่ย
มันจะออกมาเลย
บ่มันอันก็เห่าอยู่หั่นล่ะมันบ่ติงไงบัดนี้มื้อเช้ามันก็เห่าอีกก็เลยว่าโอ้มันยังยังอยู่นี่อยู่
เจ้าคือว่าเฮ็ดของเลี้ยงไว้เลย
ว้าย
Come here.
โอ้เก่งเก่ง
โอเคจ้าทีมงานได้จับงูเรียบร้อยแล้วก็กลับจ้าขอบคุณมากค่ะ
They've kind of like expanded. There was only four, now there's
เนี่ย เนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอากล้วยมาลามเนี่ยเปียงนี่แม่ยาน
เอาเอาเลยจ้าจัดเลยจ้า
What do you want?
ไอ้ buffalo เอามาลามเลยจ้า
Yeah, he can bring his buffalo. He's taking the snake.
Yeah. เออ
We get buffalo poop.
โอเค honey, travel.
Job done.
Job done. Sleep well tonight.
Sleep well tonight, and it's protected, and now it's gonna get released in the mountain. I think.
Bye.
Bye.